เรื่องสยองในห้องมืด เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับ คำพูดของเพื่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้าน เป็นเรื่องของคุณจักร นักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย คุณจักรเล่าให้ฟังว่า เหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นมาจาก เขาและกลุ่มเพื่อน ได้รวมตัวกัน นัดกันว่าจะไปเที่ยว ที่บ้านหนึ่งในกลุ่มของเพื่อน ในช่วงเวลาปิดเทอม ซึ่งทางแก๊งของคุณจักรนั้น ก็มีทั้งหมดสี่คนรวมตัวคุณจักรด้วยครับ เมื่อนัดแนะกันเสร็จและถึงช่วงเวลาปิดเทอม ทุกคนก็มารวมตัวกัน แล้วก็ออกเดินทาง สาเหตุหนึ่งที่ไปยังบ้านเพื่อนคนนี้ก็คือ บ้านของเพื่อนนั้นตั้งอยู่ในบริเวณของต่างจังหวัด แถมที่อยู่รอบๆใกล้ๆบ้านนั้น ก็มีสถานที่ท่องเที่ยว เป็นจำนวนมาก ทุกคนก็วางแผนไว้แล้วว่า จะไปอยู่สักสี่วันสามคืน จากนั้นเมื่อเดินทางถึงบ้านของเพื่อน ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี บรรยากาศดีมากๆ คุณจักรและเพื่อนอีกสองคน ก็ถูกใจสุดๆ รวมถึงตัวเจ้าของบ้าน ก็ดีใจที่เห็นว่าเพื่อนชอบ จากนั้นเมื่อเดินทางถึงบ้านแล้ว ก็พาเพื่อน ไปแนะนำให้รู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เข้าไปจัดข้าวจัดของ ในห้องที่จัดสรรไว้ให้ ตัวคุณจักรบอกว่า จากนั้นครับ ก็ออกมาทำกิจกรรมตามที่วางแผนกันไว้ ก็มีการเที่ยวการเล่น กันสนุกสนานตามภาษากลุ่มเพื่อน ผมขอใช้ชื่อสมมุติของเพื่อนในกลุ่ม ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ ชื่อว่าคุณเอก็แล้วกัน ส่วนเพื่อนอีกสองท่านเนี่ย ก็ เรียกว่าเพื่อนอีกสองคนละกันแบบง่ายๆไป ตัวคุณจักรเนี่ย ก็ทำกิจกรรมกับเพื่อนอีกสองคนและคุณเอครับ จนหมดวัน และเมื่อมาถึงเวลาเย็น ก่อนที่จะกลับเข้าบ้านครับ ตัวคุณเอที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ๆก็พูดขึ้นมาครับว่า ในบริเวณของหมู่บ้านเขาเนี่ย จะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่มักจะมาขอความช่วยเหลืออยู่เสมอ ถ้าเกิดเจอเนี่ย ก็ไม่ต้องไปช่วยนะ คุณจักรเองได้ยินแบบนั้นก็สงสัยครับ ว่าทำไมถึงไม่ต้องช่วย แล้วเด็กคนนั้นเป็นอะไร ตัวคุณเอเนี่ยก็เล่าให้ฟังครับว่า เด็กคนนี้ ออกจะเพี้ยนๆหน่อย ไม่ต้องไปสนใจหรอก พอพูดมาแบบนั้น ตัวคุณจักรและเพื่อนอีกสองคนก็รับคำมาครับ เมื่อเดินทางกลับจากการท่องเที่ยวในวันแรกแล้ว กลับมายังบ้านครับ พ่อกับแม่ของคุณเอเนี่ยก็เตรียมอาหารไว้ให้เรียบร้อยครับ ก็นั่งกินกันอย่างอร็ดอร่อย เวลาเนี่ยก็เป็นช่วงเย็นโพลเพลแล้วล่ะ ตัวคุณจักรบอกว่าเขาเนี่ย นั่งกินอาหารอยู่ มองออกไปทางหน้าบ้านของคุณเอ ก็เห็นว่ามีเด็กครับ เป็นเด็กผู้ชาย ตัวเล็กๆ อายุน่าจะไม่เกินเก้าขวบ จากนั้นตัวเขาเองเนี่ยก็นึกถึงคำของคุณเอ แล้วก็คิดว่าคงเป็นเด็กคนนี้เนี่ยแหละที่คุณเอพูดถึง แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับโดยความที่ตัวเองนั่งอยู่ในบ้าน เด็กคนนั้นอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน ก็ปล่อยให้เด็กคนนั้นเดินผ่านไปผ่านมา จากนั้นวันแรกก็ผ่านไปครับ เมื่อเข้าสู่วันที่สอง ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ทุกคนตื่นเช้ามารวมตัวกัน ไปเที่ยวไปทำกิจกรรม ไปเล่นกันอย่างสนุกสนานครับ ช่วงเวลามันก็ผ่านไปไวครับ จนกลับมาถึง บ้านในช่วงเย็น ทุกอย่างก็เหมือนรีเพย์ซ้ำครับ พ่อกับแม่เตรียมอาหารไว้ให้แล้ว คุณจักรเพื่อนอีกสองคนคุณเอก็มานั่งกินกัน ในระหว่างที่กินตัวคุณจักรก็เห็นเด็กคนนั้นอีกแล้วครับ คราวนี้ เด็กคนนั้นเนี่ย ทำท่าเหมือนมาชะเง้อมองเข้ามาในบ้านของคุณเอ แต่ตัวคุณจักรเองก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเพราะเด็กคนนั้นมาชะเง้ออยู่แป๊บๆก็เดินออกไป ก็ไม่ได้คิดจะบอกเพื่อนไม่ได้คิดจะสนใจอะไรครับ จากนั้นเวลาก็ผ่านไปแล้วก็แยกย้ายกันเข้านอน ตื่นเช้ามาครับ ในวันที่สาม ก็ด้วยความที่วันแรกก็เดินทางมาไกลครับทำกิจกรรมในช่วงบ่ายช่วงเย็น วันที่สองก็ทำกิจกรรมกันทั้งวัน วันที่สามเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียกันแล้ว อยากจะพักให้เต็มที่ ก็ไม่ได้ทำอะไรครับนั่งนั่งนอนนอนเล่นกันคุยกันไป ในบ้านของคุณเอ ส่วนตัวของคุณเอนั้น ก็ถือโอกาสครับเพื่อนไม่อยากไปทำกิจกรรมที่ไหน ตัวเองเนี่ยมีงานมีธุระต้องช่วยที่บ้านอยู่แล้ว ก็ไปทำธุระของตัวเองครับ ซึ่งตัวคุณเอบอกไว้ว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเย็นๆเลย ยังไงก็รอกินข้าวด้วยนะ ตอนนี้เดี๋ยวจะไปบ้านลุงก่อน ไปช่วยพ่อขนของ พูดไว้แบบนั้นครับ ตัวคุณจักรกับเพื่อนอีกสองคนก็ไม่ได้ขัดอะไรครับ ตัวเองก็อยากนั่งๆนอนๆอยู่บ้านอยู่แล้ว ก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปครับ จนถึงช่วงเย็น พอถึงเวลาเย็นเนี่ยครับ คุณแม่ของเพื่อนเนี่ยก็ทำอาหารละ ก็บอกคุณจักรกับเพื่อนอีกสองคนว่ารอก่อนนะ เดี๋ยวทำอาหารเสร็จเดี๋ยวแม่เรียก คุณจักรกับเพื่อนก็รับคำไป จากนั้นก็ตัดสินใจครับ ไปนั่งที่ศาลาหน้าบ้าน ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า บ้านของเพื่อนเนี่ย มันจะมีถนนตัดผ่านครับ แต่ตัวบ้านเนี่ยไม่ได้ติดกับถนนนะครับ ด้านหน้าจะมีศาลาอยู่ แล้วก็จะมีทางที่เป็นเหมือนลูกรังเลาะข้างศาลาเข้ามาบริเวณบ้าน ซึ่งก็ไม่ลึกมากนัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร เดินเอาก็ได้ครับ คุณจักรกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยก็ตัดสินใจครับว่าจะไปนั่งเล่นที่ศาลานี้ดีกว่า รอคุณเอกลับมาจะได้กินข้าวพร้อมกัน เมื่อทั้งสามคนครับไปนั่งได้อยู่พักหนึ่ง ก็รอไป บางคนก็เล่นมือถือเล่นเกมไป บางคนก็นั่งคุยกันสนุกสนานครับ ผ่านไปไม่รู้นานเท่าไหร่นะครับ ช่วงเวลาเนี่ย คุณจักรบอกว่าก็เริ่มจะโพลเพลครับ แสงเนี่ยก็ยังคงมีอยู่แหละ แต่มันก็เป็นช่วงบ่ายจัดๆแล้วล่ะ อยู่ๆก็มีเด็กครับ เป็นเด็กผู้ชายคนนั้น เดินผ่านมาทางศาลาครับ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า พี่ไปช่วยเก็บบอลให้ผมหน่อย ตัวคุณจักรเองก็มองเด็กคนนั้นครับ ส่วนเพื่อนอีกสองคนเนี่ยก็มาซุบซิบกับคุณจักรครับว่า ใช่เด็กคนนี้หรือเปล่า ที่คุณเอพูดถึง คุณจักรก็บอกว่าน่าจะใช่นะ เห็นมาสองวันวันสองวันแล้วล่ะ เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ น่าจะเหมือนที่เอพูดไว้ เพื่อนสองคนก็ทำเป็นไม่สนใจครับ ไม่ได้ตอบรับคำเด็กคนนั้นไป แต่ตัวคุณจักรเนี่ยไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับ ตัวเขาบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยหนึ่งคือดูเด็กแล้วดูไม่มีพิษมีภัยอะไร สองก็คือเขาเห็นมา สองสาม วันละ คิดว่าเด็กคนนี้น่าจะอยากหาเพื่อนเล่น คงจะเหงา ก็เลยตัดสินใจชวนเด็กคนนี้คุยครับ ว่าอ่ะบอลอะไรน้อง อยู่ไหนยังไง ก็ถามข้อมูลนะครับ เด็กก็เล่าให้ฟังว่าติดอยู่ในป่าด้านข้างนี้ ถัดไปอีกนิดหนึ่งนะพี่ มันอยู่บนต้นไม้ผมเอาลงไม่ได้ เด็กก็อธิบายมาแบบนี้ครับ ตัวคุณจักรก็พูดออกมาว่าอ่ะพาพี่ไปเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอาให้ เพื่อนอีกสองคนก็ทำทีเหมือนจะห้ามคุณจักรครับ แต่ตัวคุณจักรเองเนี่ย ก็เอ่ยปากออกไปแล้ว ตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก็บอกกับเพื่อนสองคนไป เฮ้ยว่าไม่น่ามีอะไรหรอก เด็กตัวแค่นี้เองกระเปียกเดียว แป๊บหนึ่งน้องมันคงเหงา เดี๋ยวไปเล่นเป็นเพื่อนมันไปเอาบอลให้มัน เดี๋ยวกลับมา อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอกลับมาจะไม่เจอใคร ถ้าเอมาก็บอกด้วยไปเรียกด้วยละกัน เมื่อพูดแบบนั้นเสร็จครับ คุณจักรก็บอกให้เด็กคนนั้นนำทางคุณจักรไป แล้วคุณจักรก็เดินตามไปครับ ก็เดินตามมาจากศาลาเนี่ยครับ เดินมาตามถนนทางที่เป็นเส้นหลักเนี่ย ไปไม่ไกลครับ สักร้อยเมตรได้ แล้วเด็กคนนั้นก็ชี้เข้าไปใน ลักษณะที่มันเป็นเหมือนป่าด้านข้างทางครับ แต่ป่ามันไม่ได้ทึบนะครับ มันก็จะโปร่งๆหน่อยครับ มองก็ทะลุปุโปร่งกันได้ ไม่ได้ทึบ ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไร ตัวคุณจักรเนี่ยหันเข้าไปดู อ่ะ มันก็โปร่งๆ ลองเดินเข้าไปคงไม่มีใครซ่อน ไม่มีสัตว์ร้าย ไม่มีโจรอะไรหรอก ก็เดินไป อ่ะ น้องเดินนำไป พี่เดินตาม ก็เดินเข้าไป เดินเข้าไป คุณจักรบอกว่าไม่ลึกครับ เดินเข้ามาสัก สี่สิบห้าสิบ เมตร มันยัง แบบได้ยินเสียงรถที่วิ่งผ่านถนนอยู่เลยครับ แม้จะมองไม่เห็นถนนแล้วนะครับ ก็ยังได้ยินเสียงรถอยู่บ้าง ก็เดินเข้าไป แล้วก็ไปถึงจุดหนึ่งครับ เด็กคนนี้ก็หยุด แล้วก็ชี้ขึ้นไปบนต้นไม้ต้นหนึ่ง คุณจักรก็มองตามครับ เอ้า มันมีบอลติดอยู่จริงๆ เด็กคนนี้ก็ไม่ได้โกหกนี่ ก็ พยักหน้าให้เด็กคนนั้นครับ ก็พูดออกมาว่าเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอาให้ ต้นไม้เนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับ แต่ก็สูงในระดับที่เด็กตัวเล็กๆคงปีนขึ้นไปไม่ได้แหละ ตัวเขาเองก็ปีนใช้เวลาอยู่ไม่นานครับ ก็ทุลักทุเลหน่อย ต้นไม้กิ่งเล็ก ค่อยๆปีนขึ้นไป จับบอลได้ครับ ก็ ปีนกลับลงมา แต่ตอนที่ปีนกลับลงมาครับ ตัวคุณจักรบอกว่าเมื่อถึงพื้นเนี่ย เขาไม่เจอเด็กคนนั้นแล้วนะครับ ก็แปลกใจ เอ๊ะ ไอ้เด็กคนนี้ไปไหน มันแกล้งหรือเปล่า มันหลอกเรา หรือเปล่า อาจจะเหมือนที่เพื่อนพูดหรือเปล่า เป็นเด็กเพี้ยนๆหน่อย ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็คิดว่า อ่ะ จะเอาบอลกลับไปที่บ้านแล้วกัน เผื่อเด็กมาทวงก็จะได้เอาให้ได้ ก็โดยการถือบอลไว้ในมือข้างหนึ่งเนี่ยครับ แล้วก็เหน็บเอวไว้ หันหลังกลับจะเดินไปที่ถนน อยู่ๆตัวคุณจักรบอกว่าเขาเนี่ยได้ยินเสียงครับ เป็นเสียงของหล่น ของชิ้นใหญ่ของหนักครับ หล่นลงบนดิน เสียงมันแน่นๆ ดังตุบ ตัวเขาเองนี่สะดุ้งโหยงแล้วครับตกใจ หันกลับไปหาต้นทางของเสียงเนี่ยเอ้ยมันมาจากด้านหลังหันกลับไปดู ก็เห็นไม่ชัดครับแม้ว่าป่ามันจะดูโปร่งครับมันก็มีหญ้ามีอะไรที่มันรกบ้างบางจุด ตัวเขาเองเนี่ยด้วยความสงสัยครับ ก็หากิ่งไม้มาแหวกแหวกดูไม่กล้าใช้มือกลัวจะเป็นงูเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เอาไม้มาแหวกแหวกดู ปรากฏว่าหลังจากที่แหวกได้เนี่ยครับเห็นคร่าวๆแล้วว่ามันคืออะไร ตัวคุณจักรก็ช็อกครับ สิ่งที่เขาเห็นณตอนนี้ เขาบอกว่ามันคือร่างครับร่างหนึ่ง ซึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยรับรู้ได้ทันทีครับว่า มันต้องเป็นเด็กคนนั้นแน่ๆ แล้วร่างเนี่ย ไม่มีหัวนะครับมีแค่ตัว นอนแนบกับพื้น ในระหว่างที่เขากำลังตกใจกำลังช็อกอยู่เนี่ย ก็คิดว่าเป็นเด็กคนนั้นเพราะว่าร่างเนี่ย ขนาดมันไม่ได้ใหญ่ครับ แถมเป็น ลักษณะคล้ายๆกับเด็กที่เดินนำเข้ามา จังหวะที่เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำยังไงจะวิ่งจะร้องจะอะไรคือ มันเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากครับ คุณจักรบอกว่าอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งครับ เสียงมันดังขึ้นมาว่า ขอบคุณนะพี่ที่ช่วยขึ้นไปเก็บมาให้ ตัวเขาเองเนี่ยตกใจรอบที่สองครับ แล้วต้นตอของเสียงเนี่ย มันดังมาจากข้างเอวของเขา เมื่อก้มลงไปมองครับ ปรากฏว่าลูกบอลที่เขาเข้าใจว่ามันเป็นลูกบอลเนี่ยที่เขาเอามาหนีบเอวไว้เนี่ยณตอนนี้มันไม่ใช่ลูกบอลครับ มันคือหัวของเด็กคนนั้น ตัวคุณจักรบอกว่าณตอนนั้นครับ เขานี่สติกระเจิงมาก ถึงขั้นปาหัวของเด็กคนนั้นออกไปครับแล้วก็วิ่งครับ วิ่งแบบไม่รู้ทิศครับไม่รู้เหนือรู้ใต้วิ่งไปเลอะไปเรื่อยครับ วิ่งจนเหมือนตัวเองจะหลงครับ วิ่งไปหอบไป ตัวเขาบอกว่า อยู่ๆตัวเขาเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าหนักไปทั้งตัวครับ ตามันพร่าไปหมด แล้วก็ล้มตัวลงครับ ในขณะที่ ก่อนที่ตัวเขาจะหมดสติไปครับเนี่ย เขาก็ได้ยินเสียงครับ มันเป็นเสียงจากเพื่อนของเขา เสียงของพ่อเพื่อนเสียงแม่เพื่อนเสียงของผู้ใหญ่ภายในหมู่บ้าน แล้วสติของเขา ก็ดับไป ตื่นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวเขาเนี่ย นอนอยู่ในบ้านของคุณเอแล้ว แล้วก็ จิตเตลิดเลยครับ ทำอะไรไม่ถูก ก็ได้แต่ปล่อยผ่านไปอีกวันหนึ่งก็กลับบ้าน มาพักผ่อนมาฟื้นฟูจิตใจ กันอยู่พักหนึ่งครับ เมื่อรู้สึกว่าดีขึ้น ก็ออกจากบ้านไปเจอกับกลุ่มเพื่อนครับ เมื่อเจอกับกลุ่มเพื่อนก็เล่าทุกอย่างให้เพื่อนเขาฟัง ซึ่งตัวเองเนี่ยก็มีความคาใจครับ เลยตัดสินใจถามคุณเอครับ ว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร มันมาจากไหน ให้คุณเอเนี่ยช่วยเล่าความจริงให้เขาฟังได้ไหม ตัวคุณเอก็บอกครับว่า เมื่ออดีตที่ผ่านมาหมู่บ้านของคุณเอครับ เคยมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเด็กหาย ซึ่งก็ตามหากันอยู่นานครับ ไม่เจอสักที เวลาผ่านไปก็หลายเดือนครับ จนพ่อแม่เด็กเริ่มที่จะหมดหวัง แล้วอยู่ๆวันหนึ่งครับ ก็มีคนหาของป่าในหมู่บ้านนี่แหละ ไปเจอกับเด็กคนนี้เข้า แล้วผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยก็รวมตัวกันไปดู ปรากฏว่าเด็กคนนั้นเสียชีวิตแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุใด ไม่รู้ว่าด้วยสัตว์ป่าหรือเพราะอะไรไปทำอีท่าไหน ร่างของเด็กคนนั้นครับ กับหัวเนี่ยถูกแยกออกจากกัน ตัวร่างเนี่ยอยู่บนพื้น ส่วนหัวติดคาอยู่บนกิ่งไม้ จากนั้นครับ ในหมู่บ้านของเขาเนี่ย ก็มักจะมีคนเจอเด็กคนนี้อยู่เป็นประจำครับ ก็ถ้าเจอแล้วไม่ตามไปช่วย ไม่สนใจอะไร ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ส่วนใครที่ตามเข้าไปเนี่ย ก็จะเจออย่างคุณจักรเนี่ยแหละ ตัวคุณจักรได้ยินก็ขนลุกรอบสองครับ แต่ก็ยังมีเรื่องราวที่คาใจอีกครับ ว่าทำไมทุกคนในหมู่บ้านถึงตามเขาไปเร็วจัง เพื่อนคุณจักรอีกสองคนครับ ก็บอกให้ฟังว่า หลังจากที่ตัวคุณจักรเนี่ยเดินตามเด็กคนนั้นไปครับ เดินไปไม่ทันไกลเท่าไหร่ครับ เหมือนก่อนจะเข้าไปในดงพุ่มหญ้า ดงป่าตรงนั้นเนี่ย เขาสองคนเนี่ยเห็นเหมือนกันครับ ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยไม่มีหัว ตอนนั้นก็ตกใจมากๆครับ ตัดสินใจตะโกนเรียกคุณจักรครับ แต่เรียกเท่าไหร่ คุณจักรก็ไม่ได้ยิน ก็เลยตัดสินใจวิ่งตามไปครับ แต่ทั้งๆที่คุณจักรอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ คลาดสายตากันเพียงแค่วิสองวิ ที่สำคัญป่าตรงนั้นก็ไม่ได้ทึบเลย แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร คุณจักรก็หายไปและพวกเขาก็หาไม่เจอ ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจครับ วิ่งกลับมาที่บ้าน บอกกับแม่ แล้วก็ไปบอกกับพ่อของเพื่อน จากนั้นทุกคนในหมู่บ้าน ก็บอกกันปากต่อปากครับ แล้วก็ช่วยกันออกตามหาคุณจักร แต่ที่คุณจักรเข้าใจว่าช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวเนี่ยไม่จริงนะครับ เพื่อนทั้งสองคนรวมถึงตัวคุณเอครับ ยืนยันเป็นหนักแน่นครับว่า พวกเขากับชาวบ้านเนี่ยช่วยกันตามหาคุณจักรเนี่ยเป็นระยะเวลากว่าชั่วโมงครับ เมื่อได้ยินแบบนั้น ตัวคุณจักรก็ยิ่งงงใหญ่ครับ เพราะเขาก็รู้สึกครับว่าหลังจากที่เขาเดินตามเด็กคนนั้นมา จนเจอหลอก จนวิ่งหนี จนได้ยินเสียงทุกคนมาช่วยเนี่ย คิดว่าระยะเวลาทั้งหมดไม่น่าเกิน ยี่สิบ นาทีครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่รู้ครับว่าสาเหตุมันคืออะไร แต่ก็ยังถือว่าโชคดีมากๆ ที่ตัวคุณจักรเองไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านี้ และเพื่อนคุณจักรครับ ก็ยังได้ทิ้งท้ายกับคุณจักรไว้อีก บอกว่าก็บอกแล้วว่าไม่ต้องไปช่วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีเรื่องผี อยากจะฟัง อยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ กับเรื่องสยองในห้องมืด